รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนนะครับของเดือนกันยายน2567นะในเดือนนี้เนี่ยก็ถือว่ามีดวงดาวขยับปรับเปลี่ยนกันไม่มากนะครับมีประมาณ5ครั้งซึ่งดาวที่สำคัญเนี่ยนะครับก็คือดาวเสาร์ตอนนี้ดาวเสาร์เนี่ยเดินถอยหลังอยู่แล้วยังเดินถอยหลังแบบนี้ยาวไปเลยนะครับซึ่งดาวเสาร์เนี่ยเป็นประธานแห่งความเหนื่อยยากทุกข์ระทมจะเดินถอยหลังยาวจนถึงวันที่3พฤศจิกายนนะตรงนี้ก็ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีของหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับ ดาวดวงที่2เนี่ยก็คือดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นต้นกำเนิดของชีวิตมีการชาร์จพลังให้กับทุกลัคนาจะมีการย้ายราศีช่วงกลางเดือนกันยายนแล้วพอย้ายไปแล้วเนี่ยก็ไปชาร์จพลังให้กับดวงดาวรอบๆนะครับตรงนี้ก็จะส่งผลดีให้กับหลายลัคนาทีเดียว เหตุการณ์ที่3เนี่ยนะครับดาวพระพุธดาวพระพุธเนี่ยจะเสิร์ชตลอดทั้งเดือนเลยเสิร์ชคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากครั้งแรกก็คือตั้งแต่วันที่1กันยาเสร็จแล้วก็ช่วงประมาณกลางเดือน19กันยาพอดาวพระพุธเสิร์ชไปเนี่ยนะครับไปร่วมกับดาวพระศุกร์แล้วมีตำแหน่งพิเศษทางโหราศาสตร์เป็นถึงราชาโชคเป็นมหาจักรอีกเป็นเกษตราธิบดีด้วยโอ้โหถือว่าโดดเด่นมากนะครับดาวพระพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนามิถุนชาวลัคนากันเป็นเจ้าเรือนการเงินของพฤษภและสิงห์ฉะนั้น4ลัคนาเนี่ยนะครับจะเกิดผลกระทบโดยตรงแบบรู้สึกได้เลยช่วงวันที่21กันยาดาวศุกร์จะมีการย้ายราศีพอย้ายแล้วได้เป็นเกษตราธิบดีอีกดาวศุกร์ก็เป็นตัวแทนการเงินเป็นตัวแทนความสุขความเจริญใครที่สนใจเรื่องของการเงินเรื่องโชคลาภในเดือนกันยายนนี้อาจารย์จะมีพิธีพิเศษที่เรียกว่าพิธีเปิดฟ้าจันทรามหาโชคนะครับเป็นพิธีที่ทำเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภการเงินโดยเฉพาะใครที่สนใจอยากให้การเงินดีขึ้นมีโชคมีลาภนะครับอาจารย์จะทำพิธีในวันไหว้พระจันทร์ด้วยในวันที่17กันยานะใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ
พิธีเปิดฟ้าจันทรามหาโชคในวันที่ 17 กันยายน 2567 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ปีมะโรง จุลศักราช 1386 ดาวจันทร์อยู่ในเรือนราหู คู่โชคลาภ คู่เครดิต การเงิน พลังแห่งการริเริ่ม และความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ดุจพญาราชสีห์เป็นบุพพัทธฤกษ์ ประกอบพิธีสวดเจริญพุทธมนต์ เทพราหูประทานทรัพย์ ประพรมน้ำพระพุทธมนต์ จากมหาสังทักษิณาวัตร สวดประสิทธิกำลังครู 16 วัน 16 คืน บรรจุแผ่นดวงชะตา พร้อมคำอธิษฐาน ใต้ฐานพระประธานปางมารวิชัยอายุ 1,000 ปี อาบน้ำเพ็ญใต้แสงจันทร์ ในมหาฤกษ์มงคลเฉพาะบุคคล เพื่อปรับฐานดวงชะตา เพื่อการขอขมากรรม ขออโหสิกรรม ให้สำเร็จผล หนุนดวงชะตาให้มีโชคลาภ โภคทรัพย์ เปิดดวงขึ้นไม่มีตก ทำพิธีเปิดฟ้า ส่งกำลังให้เข้มขลังนี้ ก่อนเข้าร่วมพิธีขอขมากรรม ขออโหสิกรรม เจ้ากรรมนายเวร ในวันที่ 17 กันยายน 2567 สนใจติดต่อได้ที่ Line @opendao
ลัคนาเมษกันยายน 2567 นะครับ ชาวลัคนาเมษเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวอังคารนะครับ ตอนนี้เนี่ยดาวอังคารโคจรอยู่ในเรือนสหัชชะ คำว่าสหัชชะเนี่ยในทางโหราศาสตร์ก็หมายถึงญาติพี่น้อง หมายถึงการติดต่อสื่อสาร เชื่อว่าชาวลัคนาเมษตอนนี้จะเกี่ยวข้องกับญาติมากขึ้นนะต้องพบเจอญาติพี่น้องพบเจออะไรกันมากขึ้นในเดือนนี้ แล้วก็จะมีการขยับปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่สมปรารถนามากขึ้นนะครับ โดยตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน ดาวพุธโคจรเสริฐ เสริฐคือเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากเข้าสู่เรือนปุตตะ แล้วดาวพุธเนี่ยแหละก็เป็นเจ้าเรือนสัจชะ สัจชะก็หมายถึงญาติหมายถึงเพื่อนหมายถึงการสื่อสาร หมายถึงการเดินทางระยะสั้นๆอย่างนี้นะครับ คือพอดาวพุธเข้าสู่เรือนปุตตะจะส่งผลให้ชาวลัคนาเมษเนี่ย มีภาระที่ต้องจัดการมากขึ้น ต้องเจรจามากขึ้น ต้องขยับปรับเปลี่ยนต้องจัดการอะไรมากขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนเลย ยาวไปจนถึงกลางเดือนเลยนะครับ พอช่วงกลางเดือนเนี่ยวันที่ 17 กันยา ดาวอาทิตย์เป็นต้นกำเนิดของชีวิตเลย จะชาร์จพลังให้กับทุกสิ่ง จะมีการย้ายราศีแต่ย้ายเข้าสู่เรือนอริ อริก็หมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆ ตรงนี้จะส่งผลให้ชาวลัคนาเมษเนี่ยต้องจัดการต้อง action ต้องเจรจานะแต่มันยังมีความติดขัดอยู่ยังไม่ flow นะยังไม่ได้ดั่งใจมากนักต้องรออีกนิดหนึ่งนะ แล้วพอวันที่ 19 กันยาเป็นต้นไปดาวพระพุธเสิร์ชอีกครั้งหนึ่งเสิร์ชคือเดินอย่างรวดเร็วมีกำลังมากเลยนะครับเข้าไปร่วมกับดาวอาทิตย์เข้าไปร่วมกับดาวศุกร์ด้วยตรงนี้ก็จะส่งกำลัง ให้ยิ่งล้ำกำลังเลยนะครับฉะนั้นชาวลัคนาเมษเนี่ยตั้งแต่วันที่ 19 ไปเนี่ยโอ้โห จะมีการฟิตเปรี๊ยะอย่างกระติดเทอร์โบเลยไปจัดการไปเปลี่ยนข้อตกลงเจรจานู่นนี่นั่นรวมไปถึงนะครับชาวลัคนาเมษเนี่ยต้องรู้จักเตรียมแผนสำรองแผน2แผน3แผน4แผน5เลยนะครับเพราะว่าในเดือนนี้มันจะต้องจัดการเยอะหน่อยฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องมีแผนเดียวถ้าแผนแรกยังไม่ได้ตามใจปรารถนาก็แผน2แผน3นะอาจารย์ก็ขอแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นะครับปีนี้พิธีไหว้ครูบูชาครูบรมครูหลวงปู่โลกอุดรนะครับจะจัดขึ้นในวันที่ 13 ตุลาคม 2567 นี้สถานที่ก็คือที่เรือนไทยรามอินทรานะครับใครที่อยากจะมาร่วมพิธีบูชาครูก็ลงทะเบียนกันได้นะครับที่ Line @OpenDown อาจารย์อยากให้ลงทะเบียนกันก่อนเพื่อที่จะนับจำนวนคนที่จะมาร่วมพิธีจะได้จัดเรื่องอาหารต่างๆให้เตรียมพร้อมนะครับแล้วก็จะมีพิธีครอบครูประสิทธิกำลังครูให้ด้วยมีครูโหราศาสตร์ครูมนต์คาถาครูยันครูสมาธิครูกรรมฐานใครที่เป็นนักเรียนโหราศาสตร์เป็นนักเรียนสมาธินะก็มาครอบครูให้เป็นมงคลได้นะครับใครอยากจะเปลี่ยนขันตั้งก็เอาธูปเทียนแพดอกไม้ธูปเทียนมาบูชาครูเสร็จแล้วก็นำกลับไปเปลี่ยนได้นะใครที่สนใจอยากเข้าร่วมพิธีหรือเป็นเจ้าภาพร่วมบุญโต๊ะบวงสรวงเครื่องบวงสรวงบายสีอาหารน้ำดื่มก็ติดต่อลงทะเบียนกันเข้ามาได้นะครับที่ Line @OpenDao ครับ
ขอเรียนเชิญคณะศิษย์ของอาจารย์กฤษณะ ภูสิทธิอุดม และผู้ศรัทธาในบรมครูหลวงปู่โลกอุดร บรมครูปู่ฤาษีพรหมนารอด เข้าร่วมพิธีไหว้ครู บูชาครู ครอบครูประจำปีที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 13 ตุลาคม 2567 ขึ้น 11 ค่ำเดือน 11 เพื่อแสดงความเคารพครู บูชาครู ผู้ซึ่งมีเมตตาอบรมสั่งสอน ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้แก่ศิษย์ทุกคน ให้ศิษย์เป็นผู้มีวิชาความรู้ ดำรงตนอยู่ในคุณงามความดี นำพาตนเองและครอบครัว สู่ความเจริญรุ่งเรืองได้ตามประสงค์ เข้าร่วมพิธีครอบครูประสิทธิกำลังครู ครูโหร ครูยัน ครูมนต์คาถา ครูสมาธิ ครูกรรมฐาน คุ้มครองป้องกันให้แคล้วคลาดปลอดภัย เจริญรุ่งเรืองสมปรารถนา ร่วมน้อมรำลึกถึงคุณูปการของบรมครู ที่ได้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ธำรงไว้ซึ่งศรัทธาในพระพุทธศาสนาสืบไป สนใจร่วมพิธีไหว้ครู ครอบครูประจำปี หรือร่วมบุญงานพิธีและเครื่องบวงสรวง ติดต่อลงทะเบียนได้ที่ Line @OpenDao
พอวันที่ 20 กันยายนดาวประจำตัวเนี่ยก็คือดาวอังคารเนี่ยนะครับโคจรมน คำว่ามนในทางโหราศาสตร์เนี่ยหมายถึงหยุดนิ่งนะพอหยุดนิ่งเนี่ยมันจะส่งผลให้ชาวลัคนาเมษเนี่ยอาจจะต้องรอคอยอะไรบางอย่างอาจารย์ก็แนะนำว่าให้ตั้งสติให้ทบทวนเรื่องราวเก่าๆนะแผนงานสิ่งที่จะทำเนี่ยอะไรที่เคยตัดสินใจไว้วางแผนไว้นำมาทบทวนให้รอบคอบมากขึ้นอะไรที่มันเยอะไปอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเคยอยากได้แบบนั้นแบบนี้แต่ตอนนี้มันยังไม่สำเร็จอาจจะปรับเปลี่ยนตัดมันออกก็ได้ไม่ต้องลุยมันทุกอย่างอย่างนี้นะครับเพื่อให้มันเกิดการขับเคลื่อนไปในทิศทางใหม่ที่ดีขึ้นนะครับ และช่วงปลายปลายเดือน 27 กันยาดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงินเนี่ยนะครับเสิร์ชเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากเลยแล้วย้ายราศีเข้าเป็นเกษตราธิบดีหนักแน่นมั่นคงมีกำลังอยู่ในเรือนปัตตนิปัตตนิก็หมายถึงหุ้นส่วนคู่ค้าคู่เจรจามิตรสหายต่างๆพอดาวศุกร์เข้าไปนี่โอ้โหโดดเด่นไอ้ปัญหาที่เป็นอุปสรรคติดขัดที่ต้องไปทำแผน1แผน2แผน3มันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีเกิดความสำเร็จสมปรารถนานะครับแล้วเมื่อสำเร็จสมปรารถนาได้ดั่งใจขึ้นมาแล้วก็อย่าลืมอัดฉีดให้ขวัญกำลังใจผู้ร่วมงานมิตรสหายที่มาคอยช่วยเหลือนะพาไปกินข้าวพาเลี้ยงข้าวนะที่เขาคอยช่วยเหลือเรามาทุกสิ่งทุกอย่างจะยิ่งง่ายขึ้นแล้วก็จะสำเร็จสมปรารถนาได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตัวเลขสำหรับการเสี่ยงโชคนะครับ 6 4 1 7 5 ฤกษ์มงคลนะครับอาจารย์เตรียมไว้ให้ตลอดทุกเดือนเรียบร้อยนะครับใครที่อยากรู้ฤกษ์มงคลต่างๆจะไปสู่ขอจะแต่งงานจะยกเสาเอกเสาโทจะสมัครงานอย่างนี้นะครับจะเข้าบ้านทำบุญบ้านทำบุญบริษัทเตรียมไว้ให้หมดแล้วอยู่ในเว็บไซต์ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับมีทั้งความรู้โหราศาสตร์ต่างๆที่อาจารย์ได้ไลฟ์สดไปเป็นความรู้เข้ามาดูติดตามกันได้รวมถึงงานโหราศาสตร์อยากจะดูดวงกับอาจารย์เปลี่ยนชื่อทำโฉลกมงคลก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์กันได้นะครับ ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่ได้เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเอาไว้ด้วยเวลาที่อาจารย์ลงคลิปใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าโลกทิพย์ความรู้โหราศาสตร์ต่างๆมันก็จะแจ้งเตือนไปให้ได้นะครับหรือถ้าอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับมาพูดคุยกันได้ทุกวัน 10 โมงถึงเที่ยงถ้าเป็นวันพฤหัสก็ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับมาคุยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าโลกทิพย์ธรรมะปฏิบัติสอบอารมณ์ธรรมะปฏิบัติความรู้โหราศาสตร์ต่างๆนะครับมาสอบถามพูดคุยกันได้วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนสวัสดีครับ